สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบาย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของคำเดียวก็เอาอยู่ หลวงปู่ดู่สอนเทคนิคการอธิษฐานแบบครบวงจร เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆ ท่านผู้ฟังครับ คำเดียวเอาอยู่ หลวงปู่ดู่สอนเทคนิคการอธิษฐานแบบครบวงจร คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญมักจะอธิษฐานว่าขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง แต่ที่จริงแล้วมีคำอธิษฐานง่ายๆ สั้นๆ ครบวงจร และก็เป็นประโยชน์ครบถ้วนกว่า หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเคยสอนเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ เพราะคำว่าความดีนั้นรวมความทั้งหมด ครบหมด ทั้งรวย สุขภาพดี มียศตำแหน่ง มีคนรักและเมตตา ส่วนคำว่าความทุกข์นั้นก็หมายถึงตัดสิ่งไม่ดีออกหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอะไร ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู ส่วนที่สำคัญก็คือการพบแต่ความดีนั้นสำคัญมาก เพราะถึงแม้ว่าเราจะขอพรจนร่ำรวยได้ แต่ถ้าไม่ได้มีความดี เงินนั้นเราอาจเอาไปเล่นพนัน สุดท้ายก็พาไปนรก แม้นจะมียศตำแหน่ง แต่ถ้าปราศจากความดี ก็อาจจะเอาตำแหน่งนี้ไปข่มเหงรังแกผู้อื่น ไปโกงประเทศชาติก็จะมีนรกเป็นที่ไป หรือแม้นจะมีแต่คนรักคนเมตตา แต่ถ้าหากเราไม่ดี เราก็อาจกลายเป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนี้ให้รัก คนนั้นให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และไปนรกกันทั้งหมู่ การขอให้พบความดี จึงถือเป็นพรอันสำคัญที่สุด เพราะว่าที่จะทำความดีต้องมีปัญญา พอที่จะรู้ว่าความดีมีประโยชน์เช่นใด ดังนั้นเมื่อมีปัญญาแม้นจะเกิดมาจน ก็ใช้ปัญญาหาเงินจนร่ำรวยได้ แม้นจะเกิดมาต่ำต้อย ก็ใช้ปัญญาทำงานหายศ หาตำแหน่งมาได้ไม่ยาก หรือแม้จะเกิดมาไม่มีใครรักแต่หากมีปัญญารู้จักพูดจา ใครๆก็จะหันมารัก ที่สำคัญก็คือ เมื่อมีปัญญาก็รู้ว่าความชั่วไม่มีประโยชน์และไม่ควรทำ ความดีมีแต่ประโยชน์และควรทำ ดังนั้นจึงเป็นผู้ที่มีความสุขทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข ดังนั้นเวลาทำบุญครั้งใด อธิษฐานง่ายๆก็ได้เช่นเดียวกันว่า ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ การปฏิบัติพระกรรมฐานของหลวงปู่ดูโดยละเอียด โดยหลวงตาม้าท่านได้บรรยายไว้ว่า ก่อนที่จะ กล่าวต้องตั้งนะโม3 ครั้งดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอกราบนมัสการนอบน้อมต่อองค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งในอดีตปัจจุบัน และอนาคตที่จะเกิดขึ้น ข้าพเจ้าขอระลึกถึงพระปัญญาธิคุณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งบังเกิดขึ้นแล้วทำให้จิตของพระพุทธองค์เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์แจ่มใส เรียกว่าพระบริสุทธิคุณ และเมื่อพระองค์มีพระบริสุทธิคุณ และก็มีปัญญาธิคุณแล้ว ก็มิได้นิ่งนอนใจ หวังเพียงเพื่อที่จะช่วยให้สัตว์โลกทั้งหลาย ที่กำลังละทม ไปด้วยความทุกข์ได้พ้นทุกข์ ซึ่งมีวิธีการที่จะทำให้จิตของตนเองนั้น เกิดความสว่างไสวจากความดีจากคุณธรรม เป็นพระคุณในข้อที่3อันนี้เรียกว่า พระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ ข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมรับระลึกถึงพระคุณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านับตั้งแต่บัดนี้ไป พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ ข้าพเจ้าขอเอาชีวิต จิตใจ ร่างกายถวายเป็นพุทธบูชา เป็นธรรมบูชาเป็นสังฆบูชา ในบางครั้งที่เราทำสมาธิ เราอาจจะไม่มีดอกไม้ธูปเทียน เราก็ใช้วิธีเอาชีวิตจิตใจ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพราะว่าพระพุทธองค์ พระธรรม พระสงฆ์เป็นผู้ชุบชีวิต ทำจิตของเราจากการที่เป็นผู้ที่มีสันดานบาปหยาบช้าเป็นปุถุชน ให้เป็นสาธุชนหรือกัลยาณชน ในที่สุดจนเป็นพระอริยบุคคล เนื่องจากว่า ในพระพุทธศาสนานั้นไม่ได้สอนเพียงให้ทำดีและละความชั่ว แต่มีขั้นตอนอีกอย่างหนึ่งก็คือ วิธีการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เมื่อจิตที่บริสุทธิ์แจ่มใสแล้ว จะเป็นจิตที่เป็นเหมือนพระอริยะ จึงกล่าวได้ว่า ศาสนาพุทธเป็นศาสนาเอกของโลก เนื่องจากพระพุทธองค์ทรงค้นพบสัจธรรม ทรงพบทุกข์ เหตุของทุกข์ วิธีการดับทุกข์ และผลที่ได้รับจากการดับทุกข์ หลังจากนั้นให้ตั้งใจสมาทานศีล เนื่องจากว่าในวันหนึ่งวันหนึ่งนั้น เราอาจจะไปทำผิดศีลข้อหนึ่งข้อใด การสมาทานศีลจะเป็นการทำจิตให้พร้อม เพราะเมื่อสมาทานศีลแล้วจิตของเราก็บริบูรณ์ โดยให้ระลึกถึงดังนี้ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง และก็ครั้งที่สาม การที่เราได้กล่าวไตรสรณคมนี้ก็เป็นการประกาศตนเป็นพุทธมามกะ เมื่อประกาศตนเป็นพุทธมามกะได้ ก็จะต้องมีศีล ศีลของฆราวาสหรือศีลของปุถุชนทั่วไปคือศีลห้า ศีลแปลว่าความปกติ จะเป็นปกติได้ก็ต้องอยู่ที่กฎเกณฑ์ของสังคม พระพุทธเจ้าทรงมองสังคมว่า ถ้าไม่มีการล่วงละเมิดศีลทั้งห้าข้อนี้ สังคมนั้นก็จะเป็นสังคมที่สงบ เนื่องจากว่าถ้าคนทุกรูปทุกนามถือศีลรักษาศีล ศีลก็จะรักษาตัวเราและก็รักษาสังคม หลังจากนั้นให้พึงกำหนดจิตกล่าวอาราธนาบารมีพระ โดยว่าพุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ สังฆังอาราธนานังกโรมินะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตพมมปัญโย ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขออาราธนาบารมีขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทั้งแสนโกฏจักรวาล พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทั้งแสนโกฏจักรวาล พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย บารมีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลเจิด บารมีของหลวงปู่ดู่วัดสแก ขอได้โปรดได้ควบคุมการปฏิบัติสมาธิของข้าพเจ้า ให้มีจิตใจที่สะอาด ให้มีจิตใจที่สว่างและมีจิตใจที่สงบด้วยเถิด ลำดับต่อไปให้นึกถึงความผิดที่เราได้เคยกระทำมา ไม่ว่าจะด้วยกายวาจาใจหรือการประมาทพลาดพลั้งในพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ซึ่งการกระทำของเราอาจจะเป็นไปด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตาม เราตั้งใจที่จะขอขมาโทษ เพราะว่ากรรมที่ได้ประมาทในพระรัตนตรัยนั้น จะทำให้จิตใจของเราเนิ่นช้าต่อคุณธรรมที่ควรจะได้ จงดำริขึ้นในใจว่า โยโทโสโมหะจิตเตนะพุทธัสมิง ปาปะกะโต มายาคมาทเมกตังโทโสสัพพปาปังวินัสสันตุ ทำจิตของเรานึกถึงบารมีของหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู ทำจิตของเรา นึกถึงบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ รวมทั้งบุญที่เราเคยทำมาตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบัน และในอนาคตนี้ แผ่เมตตาไปโดยไม่มีประมาณไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายว่าพุทธังอนันตังธัมมังจักวาลัง สังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุ การที่เราจะทำสมาธิต่อไปนั้นให้นั่งเอาเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาวางไว้บนมือซ้ายมือกำพระไว้ในมือ กำพระไว้ในอุ้งมือโดยให้หัวแม่มือชนกัน ตั้งกายให้ตรง ทำกายให้ตรงไม่ต้องยืดหรือเกร็งตัวจนเกินไป นั่งให้สบายสบายเสร็จแล้วนำความรู้สึกนึกคิดทั้งหมด มาวางไว้ที่ตรงหน้าผากเหมือนเราคิดอะไรในใจความคิดอะไรวางไว้ตรงนั้นซึ่งหน้าผากนี้เป็นฐานหนึ่งของลมหายใจเช่นกัน ไม่ต้องนึกถึงลมหายใจเข้าออกเพราะลมหายใจเป็นของที่ละเอียดแต่จิตของเราจะเป็นของที่หยาบ ของที่หยาบจะไปจับของที่ละเอียดนั้นเป็นไปได้ยากอันดับแรก เรากำหนดฐานของลมหายใจ ไว้ที่ตรงกลางหน้าผากแล้วบริกรรมในใจว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิหรือจะเป็นคาถามหาจักรพรรดิก็ได้เช่นเดียวกัน การบริกรรมนี้ขอให้บริกรรมไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนไม่ต้องเร่ง ทำใจให้สบายสบาย ทีนี้บางครั้งก่อนที่เราจะบริกรรมนั้นเราอาจจะสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเป็นการปรับอารมณ์ให้จิตของเราสบายโปรดจำไว้อย่างหนึ่งว่า ให้ปฏิบัติหรือให้ทำอย่างสบายสบาย อย่าไปเคร่งเครียดอย่าไปเร่งรัดเพราะจะทำให้ไม่ได้อะไรขึ้นมา ให้ทำใจให้เรายึดอยู่แต่คำภาวนาหน้าที่ของเราก็คือ การบริกรรมนี้เขาเรียกว่าการทำงานของจิตเนื่องจากว่าจิตของคนเหล่านั้น จะสนองทันทีในการคิดวุ่นวายสับสนปรุงแต่ง เมื่อมีการปรุงแต่งแล้วจิตของเราก็จะหาความสงบไม่ได้ เมื่อจิตหาความสงบไม่ได้ ก็เป็นจิตที่วุ่นวายสับสน เมื่อจิตวุ่นวายสับสนก็ หาความสุขไม่ได้ดังพุทธสุภาษิตของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ว่า นัตถิสันติ ปะรังสุขขัง สุขยิ่งกว่าความสงบไม่มี การที่เราได้มาบำเพ็ญสมาธิได้ชื่อว่า เรากำลังทำจิตให้ได้ทำงานเพื่อให้เกิดความสงบ เพราะจิตที่สงบเท่านั้นจึงจะเป็นการพักจิตฟอกจิต คนเราทุกวันนี้อาบน้ำชำระร่างกายวันละ3 เวลา แต่ว่าไม่เคยฟอกจิตของตัวเองเลย รับประทานอาหารวันละหลายมื้อ แต่ว่าเราไม่ได้ให้อาหารแก่จิตเลย เมื่อจิตซึ่งปราศจากความสงบ ความสมบูรณ์พูนสุขเข้าไปสะสมอยู่ในตัว จิตนั้นจะไม่เกิดเป็นอาสวะ เป็นกิเลสซึ่งหมักหมม พอหมักหมมแล้วก็จะเกิดเป็นพิษต่อเจ้าของ คนเหล่านั้นจะหาหนทาง หรือหาตัวเองไม่พบ เนื่องจากว่าไม่ได้เข้ามาสู่การปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนา เพราะการปฏิบัติภาวนาเป็นวิธีการที่พระอริยเจ้าทั้งหลายได้ดำเนินมาเราซึ่งได้ชื่อว่าเป็นลูกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ควรกระทำตาม ประพฤติยึดแนวตามที่เรากล่าวกันว่าเรานับถือบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นั้น การนับถือบูชาก็คือการยอมรับแนะนำมาปฏิบัติตาม พระพุทธองค์ทรงสำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณได้ก็ด้วยวิถีแห่งการบำเพ็ญสมาธิ เพราะเมื่อจิตสงบแล้วก็จะเกิดกำลังของจิตขึ้น เมื่อเราวิเคราะห์ไตร่ตรองได้แล้ว เรามีปัญญารู้ตามว่าสิ่งนั้นผิด สิ่งนั้นถูก โดยจิตของเราเอง หรือเรียกว่าเป็นคนที่รู้จริง ไม่ได้รู้ตามทฤษฎี คนที่รู้ตามทฤษฎีนั้นโอกาสที่จะทำจิตใจของตนเอง เพื่อที่จะค้นคว้าเข้าไปหาจิตของตนเองนั้นเป็นไปได้ยาก การที่เราบำเพ็ญภาวนาและกล่าวไตรสรณคมนั้น เมื่อจิตของเรายังไม่สงบนิ่ง ก็ให้กำหนดให้จิตเห็นเป็นตัวหนังสือปรากฏขึ้น ในห้วงใจของเรา ที่จิตของเรา เหมือนกับเรากำลังเขียนหนังสือลงบนกระดานดำ หรือเขียนหนังสือฉายลงบนจอภาพ พอเราภาวนาว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ก็ให้เขียนเป็นตัวหนังสือไปตามนั้นทั้งสามอย่าง พอจิตของเราชำนาญก็จะทำได้ดี เนื่องจากว่าเราใช้จิตของเราทำงานถึงสองอย่างก็คือ 1. การบริกรรมในใจ 2. การกำหนดตัวหนังสือหรือการกำหนดกสิณคือการเพ่ง เมื่อจิตมีงานทำทั้งสองอย่าง การที่จิตจะส่ายก็จะลดน้อยลง จิตก็จะมุ่งมั่นอยู่กับการภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ภาวนาไปเรื่อยๆอย่างที่บอกไม่ต้องรีบ ให้ถือมัชฌิมาปฏิปทา คือว่าในตอนแรกๆไม่ต้องนั่งนาน ทั้งนี้เพราะจิตยังไม่คุ้นเคย ก็จะเกิดทุกขเวทนาขึ้นมา คือการปวดเมื่อยตามร่างกายแรกๆเราอย่าไปฝืนนั่ง เพราะจิตของเราเริ่มมีกำลังขึ้น เราก็ค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิด เพื่อให้จิตคุ้นอยู่กับคำภาวนา เมื่อจิตสงบแล้วมันจะมีตัวชี้ความสงบ นั่นแสดงผลอยู่ที่ใจ คือใจคือจิตของเราจะไม่ฟุ้งซ่าน จะมีความสบายกายเบาเนื้อเบาตัว เบาจิตและก็เบาใจ เนื่องจากจิตกับกายกำลังแยกออกจากกัน การที่จิตกับกายเริ่มแยกออกจากกันนั้น เกิดจากจิตที่เป็นสมาธิในขั้นหยาบ ขั้นกลาง ขั้นละเอียดเป็นลำดับลำดับ ไม่มีวิธีการใดเลย ในทางพระพุทธศาสนาที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าการบำเพ็ญสมาธิ เพราะเมื่อมีสมาธิแล้ว สิ่งที่ติดตามมาก็คือปัญญา เราจึงมีปัญญาเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เนื่องจากว่าเราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในขณะที่เราไม่ได้บำเพ็ญสมาธิ เข้ามาอยู่ในสายตาของเรา เข้ามาอยู่ในอารมณ์ของเราอยู่ตลอด เมื่อจิตของเราได้รับการทำสมาธิแล้ว จิตมีกำลังแล้วก็เริ่มที่จะพิจารณาความเป็นจริง ความเป็นจริงที่แสดงออก เมื่อแสดงออกมาแล้ว เราจะเข้าใจสิ่งเหล่านั้น อันนี้คือวิถีทาง หรือกระบวนการที่ทำให้จิตเกิดวิปัสสนา วิปัสสนาคือปัญญา ปัญญาเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ย่อมที่จะไปคุมศีล หรือคุมสมาธิ คือว่าเราจะรักษาศีลทำสมาธิโดยไม่ต้องมีใครมาบังคับ เพราะปัญญาเราเริ่มรู้แจ้งเห็นจริงแล้วว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นคุณเหมือนกับเราต้องรับประทานอาหาร หรือเราต้องหายใจ พอสิ่งเหล่านี้เป็นคุณ เราก็ถือว่าเป็นสิ่งซึ่งจะประจำตัวของเรา การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มาพบพระพุทธศาสนา และได้มาปฏิบัตินั้นเป็นสิ่งที่ยากเย็นมาก เพราะบารมีของผู้ที่จะมาศึกษา มาปฏิบัติภาวนานั้นเป็นบารมีขั้นสุดท้าย ในการที่จะตัดภพตัดชาติ การที่จะตัดภพตัดชาติได้ บารมีของท่านผู้นั้นจะต้องเข้มแข็ง จึงจะสามารถตัดสินได้เลยว่า บุคคลนั้นมีบารมีเข้มข้นหรือยัง ถ้าเราเริ่มที่จะพอใจในการบำเพ็ญสมาธิ ปฏิบัติภาวนานั่นแหละ ขอให้รู้ว่าบารมีของเรากำลังบังเกิดขึ้น และกำลังจะดำเนินไปสู่ทางที่ดีงามที่สุด ให้บริกรรมไปเรื่อยๆ บริกรรมไปทำจิตทำใจตั้งสติ ให้ควบคุมคำภาวนาไว้ตลอด ไม่ให้จิตส่ายโอนเอียงไปข้างนอกไปข้างหลังหรือไปข้างหน้า ให้ทำจิตใจของเราให้เหมือนเรากำลังเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรากำลังอยู่เบื้องพระพักตร์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรากำลังอยู่ในแวดวงพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย เมื่อเราได้บำเพ็ญมาแล้วด้วยดี ทุกครั้งก่อนที่เราจะเริ่มทำสมาธิหรือเริ่มภาวนา ให้ตั้งจิตของเราให้มีเมตตาอ้างอบุญญาธิการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ขอบุญบารมีของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หลวงปู่ดู่วัดสแก รวมทั้งบุญบารมีของข้าพเจ้าที่ได้กระทำมาด้วยดี ขอแผ่ผลบุญนี้แบบไม่มีประมาณณกาลบัดนี้เถิด สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ